กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vanplay คือเก่าพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องเป็นมื้องานแต่งของเอื้อย ก็คือว่าลงคลิปก่อนนั่นแหละอยู่ก็ตอนกลางคืนหั่นเด้ ว่าไปสิโคโมติมาทางนี้เขาจะจัดงานอยู่เฮือนยังบ่ฮู้ ตอนนี้กำลังจะมาเหยาะหม้อหุงเมื่อไหร่ อันนี้มาห้องมือ ไป เอากินที่ว่าเราจะเตรียมไว้ให้แขก โอ้ เลือกเลยเห็นบ่ งานน้อยๆหรอกงานน้อยๆงานครอบครัวแบบ มีแต่เฉพาะคนในบ้านแล้วก็พวกผู้ใหญ่เนี่ยพี่ๆน้องๆเพิ่นก็เลย เฮ็ดบ่หลายนะพี่น้องการจัดงานช่วงนี้หั้นโอ้มันอยากแพงหลายข้าวของเครื่องใช้หยังก็แพงเบิด เครื่องดื่มหยังต่างๆก็แพง ก็เลยกระเทินบ่ได้เฮ็ดแล้วก็ เฮ็ดไปเฮ็ดน้อยก็อย่ามันดีกว่าบ่ได้จัด
เจ้าจะปะก็แห้งเลยเจ้า อันหนึ่ง
ตัวนี้หุ่มพี่น้อง ต้มหุ่ม ขางัวเมื่อคืนนี่ ตอนขางัวหั้นก็บ่ได้รู้เมื่อนำเขาดอกประมาณก็มาแต่เวียกเดึกก็เลยบ่รู้เมื่อ เด้ ขอตัวไปปรุงหม้อหุ่มไว้ก่อนพี่น้องแล้ว ตอนสวยๆจะ จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ไป ปาภาพบรรยากาศแม่ครัว
โอ้ย อาจารย์มาอีก
ถือเลขบ่
อาจารย์มาอีก
พ่อแม่พี่น้องในบ้านเพิ่นมาซอยเวียก ทางด้านในเขากำลัง เฮ็ดพิธีอยู่ แม่น คู่บ่าวสาว งานน้อยๆพี่น้องแต่อบอุ่นงานครอบครัวกับพี่น้องในบ้าน นี่แม่นคนนี้แม่นพ่อเฒ่าบ่วัน ทางข้างหมอพรนะ เสื้อก็จมบุหรี่ <laughs> ตอนนี้อยู่ในห้องอันนี้
ห้องไหน
ห้อง
ห้องตัวนี้
เพราะว่ายังบ่ทันได้อาบน้ำสิพี่น้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เอาเลยพี่น้องตอนนี้บ่วันก็อาบน้ำพิธีเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเงินไปผูกแขนให้เอื้อยกัน เงินก็ใบใหม่งามอีหลีครับ ตัวนี้เงินห้าแสนแม่นเงินของ น้าสาวน้าสาวที่อยู่สาละวันเพิ่น ให้บ่วันหั้นช่วยเอื้อย ห้าแสน ส่วนบ่วันเองผูกให้ ผูกให้คนละแสนก็พอละ ทั้งหมดพอดีเจ็ดแสนเลย เพราะว่าเมื่อคืนก็ซอยเขาเลยดิ ซอยซอยเบียร์เขาสองลัง แม่นแหละเมื่อคืนนี้ซอยเบียร์เขาสองลังแล้วก็ ให้งานดิ <laughs> จัดงานส่วนนี้มันก็ยากเลยพี่น้องไป ไปซอย ไปเลยไปผูกแขนให้เลย ไป ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องแล้ว
สาธุ สาธุ สาธุ
จะหน่อยให้พวกหมอพรแล้วก็ผู้เฒ่าเพิ่นผูกแล้วแล้วเราจะเข้าไป งานนิดหน่อยครอบครัว อืม เจ้าสาวเจ้าบ่าวกัน จะนอนฮอดคิวเฮาให้เจ้าภาพทางฝ่ายซ้ายเพิ่นผูกก่อน แล้วจะเขาไปผูก เอ้าไทยนะ เออจับใส่แล้วก็ได้เออจับใส่
มาติมันยังบ่เป็น
เพิ่มเพิ่มก็อันได้ปีใหม่เลยนะ
นี่ห้องน้าสาว
นายเด้อ
โดยโดย
นี่เด้อให้เป็นเป็นนาย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อทางไร เหตุการณ์กันเฮ็ดเฮ็ดบ่พัดไป
โดยขอบใจ
อยู่ดีมีแห่งมีเรื่องเพียงพอเด้อ
โดย
อันยาเด้อ
แบบนี้นะ
นั่นแหละ ได้ไหม โอ้ ได้ผูกแขนวันนี้ โดย อ๋อถ่ายรูปนี่เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนพี่น้อง
กลัวมันแจงอยู่แล้ว
ตอนนี้วันก็ได้ผูกแขนเหนื่อยทีม เสี่ยวกัน อย่าลืมเลยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปออกมานั่งลินอยู่เนาะ ไป
คือแมวจับ
ไปแขกเป็นผู้พี่น้องเฮาออกไปนอก อะไรพี่น้อง หมอวันก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเพราะว่า งานดองนะเขาเริ่มเปิดเพลงแล้ว เวลาเสียงเพลงเขาแต่ว่าเพลงได้มันติดลิขสิทธิ์นะพี่น้อง คลิปก่อนนั้นบ่วันลงก็ยังคลิป ย่านช่องมันเรื่องก่อนได้ครับ ก่อนได้เงินหั้นนะ เพราะว่าช่องเราก็ยังบ่ทันผ่านนะแต่ก่อนบ่วันลงก็ยังมีเพลงที่ว่าติดลิขสิทธิ์มันก็ยังให้ลบวิดีโอนะพี่น้อง ก็จะได้กับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่วันเด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้อง บ๊ายบาย